สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรวมถึงผู้ติดตามช่องแมนยูล่าสุดทุกคนนะครับมาฟังสรุปข่าวแมนยูล่าสุดในรอบค่ำประจำวันนี้นะครับว่ามีสาระอะไรน่าฟังกันบ้างนะครับ ล่าสุดนะครับมีข่าวรายงานออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมที่จะขยายสัญญาของวิกเตอร์ลินเดเลิฟออกไปอีกหนึ่งปีเนื่องจากสัญญาปัจจุบันของเขานั้นกำลังจะหมดลงในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับโดยแมนยูไนเต็ดนะครับจะใช้ออปชั่นขยายสัญญาเพื่อเซ็นสัญญากับลินเดเลิฟเพราะว่าลินเดเลิฟเนี่ยเขายังอยู่ในแผนทำทีมของ eriktenhag โดยคาดการณ์กันว่าวิกเตอร์ลินเดเลิฟนั้นก็จะเห็นชอบในการใช้เงื่อนไขนี้ในการต่อสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของจาดอน sancho นะครับนี่ก็อยากให้ทุกคนฟังหูไว้หูนะครับคือตามรายงานของเดอะซันนะครับได้ออกมารายงานว่ายูเวนตุสสนใจดึงตัวจาดอน sancho มาร่วมทีมในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้โดยยูเวนตุสนั้นต้องการแข้งแนวรุกไปช่วยทีมในการไล่ล่าตั๋วแชมเปี้ยนลีกนะครับก็คือซีซั่นที่แล้วนะครับทางยูเว่โดนตัดแต้มทำให้ไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับและทางเจดอน sancho นะครับก็อยู่ใน ขอบข่ายนะครับแล้วก็เป็นแข้งที่มีโอกาสย้ายออกจากแมนยูมากที่สุดเนื่องจากตอนนี้ sancho ก็ยังมีปัญหากับ eriktenhag โดยการตัดออกจากทีมชุดใหญ่แล้วก็ให้เจดอน sancho นะครับไปซ้อมร่วมกับเด็ก ยู สิบแปด ยู ยี่สิบ ยู ยี่สิบเอ็ด ก็ว่ากันไปนะครับโดยสื่อเบื้องต้นนะครับก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าตอนนี้ยูเว่ให้ความสนใจกับจาดอน sancho มากๆและก็พร้อมที่จะยื่นข้อเสนอในการยืมตัวจาดอน sancho นะครับมาร่วมงานในเลกที่สองของฤดูกาลนี้นะครับ แต่ไม่ใช่แค่ยูเวนตุสทีมเดียวนะครับที่สนใจ sancho นอกจากนี้นะครับก็ยังมีทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์และก็นอตติงแฮมฟอเรสต์ที่สนใจจาดอน sancho ไปร่วมทีมในเลกที่สองเช่นกันนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าในตลาดหน้าหนาวนี้ sancho จะลงเอยที่ทีมใดนะครับเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของ sancho กับ eriktenhag นั้นก็ยังไม่ค่อยจะโอเคเท่าไหร่นะครับเพราะทางด้าน sancho ก็ได้ออกมาปฏิเสธทุกวิถีทางที่จะขอโทษ eriktenhag นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของซามูเอล ลัคเฮิร์ตนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าคอบบี้เมนูเซกิโอ เลกิลอนและอามัดเอโลคาดว่าจะพร้อมเป็นตัวเลือกให้กับ eriktenhag หลังจากพักเบรกทีมชาตินี้นะครับก็ก็ยินดีกับเทนฮากนะครับเพราะที่ผ่านมานะครับทุกคนก็น่าจะทราบปัญหาของเทนฮากอยู่ว่านักเตะหลักมีอาการบาดเจ็บและนักเตะตัวสำรองก็ยังที่จะทดแทนกันไม่ได้นะครับมันก็มี ตัวเลือกที่น้อยนะสำหรับเทนฮากนะครับถ้าเกิดว่าทั้งสามคนนี้กลับมาผมเชื่อว่าเทนฮากอาจจะพัฒนาทีมให้ไป อ่าและอีกระดับหนึ่งของในตอนนี้ที่เป็นอยู่นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟิชเยสนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นให้ความสนใจอุสมานดิโอมองเต้กองหลังของสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับซึ่งกองหลังรายนี้นะครับก็มีอายุแค่ สิบเก้า ปีนะครับสาเหตุที่แมนยูสนใจกองหลังรายนี้ก็เพราะว่าแมนยูนั้นอยากจะเพิ่มความแข็งแกร่งในแนวรับนะครับและก็มีการคาดการณ์กันว่าแมนยูเนี่ยอาจจะแยกทางกับแฮร์รี่แม็กไกวร์ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าที่กำลังจะถึงนี้นะครับและถ้าหากว่าแมนยูนั้นแยกทางกับแม็กไกวร์แน่นอนแมนยูก็ต้องหาคนที่จะมาทดแทนตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะครับเพราะในตอนนี้อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าทางลิซาโด martinez นั้นก็เจ็บยาวพักสามเดือนและทางราฟาเอลวารานั้นก็ค่อนข้างที่จะมีอาการบาดเจ็บอยู่จุกจิกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ยังเอาแน่เอานอนกับฟอร์มการเล่นไม่ได้นะครับนี่เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้แมนยูนั้นต้องมองหาเซนเตอร์แบ็กรายใหม่จะมาทดแทนนะครับสื่อเบื้องต้นอย่างฟิชเยสนะครับก็ยังได้ระบุเพิ่มเติมอีกว่าไม่ใช่แค่แมนยูไนเต็ดที่ให้ความสนใจเด็กรายนี้แค่ทีมเดียวนะยังมีทีมบาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดและก็ปารีสแปงแชงแมงที่สนใจนักเตะรายนี้เช่นกันโดยคาดว่าค่าตัวของนักเตะรายนี้จะอยู่ที่ประมาณห้าสิบล้านยูโรแต่ถ้าเกิดว่ามีหลายสโมสรและมีแต่สโมสรใหญ่ๆมาให้ความสนใจนักเตะรายนี้ค่าตัวของนักเตะรายนี้ก็อาจจะเพิ่มสูงขึ้นไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของฟาบิซิโอ โรมาโน่นะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดและบาเยิร์นมิวนิกนั้นสนใจที่จะคว้าตัวหลุยส์กิแยเม่นักเตะกองกลางชาวบราซิลวัย สิบเจ็ด ปีจากทีมพาลเมรัสนะครับซึ่งตอนนี้นะครับทางสโมสรบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็ได้ส่งแมวมองไปดูฟอร์มการเล่นและส่วนทางแมนยูไนเต็ดนั้นก็ยังไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของออปตาโจนะครับหรือพรีเมียร์ลีกนะครับได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดตามหลังคู่แข่งจนถึงนาทีที่ เก้าสิบ แต่จบด้วยการชนะเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของพรีเมียร์ลีกนะครับปาดชนะครั้งเดียวนะครับก็เป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรไปเลยนะครับก็อยากให้ครั้งนี้นะครับเป็นชัยชนะที่เรียกสปิริตและเรียกความมั่นใจของนักเตะแมนยูกลับมาทุกๆคนนะครับและในนัดหน้าเนี่ยเราก็จะสู้ไปด้วยกันนะครับ ต่อมานะครับก็ตามรายงานของสื่อสเปนอย่างสปอร์ตนะครับที่ได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดนั้นเตรียมที่จะทุ่มเงินเพื่อคว้าตัวโคเซ่กิเมเนสจากสโมสรแอตเลติโกมาดริดด้วยราคาประมาณ สามสิบสี่จุดหก ล้านปอนด์หรือราวๆ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้เพื่อที่จะมาทดแทนตำแหน่งของแฮร์รี่แม็กไกวร์ถ้าเกิดว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์กับสโมสรแมนยูแยกทางกันในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้นั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของ eriktenhak นะครับที่ได้ออกมาพูดถึงสาเหตุที่ไม่ขายแม็กโทมิเนออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาว่าผู้เล่นทุกคนนั้นมีราคาแต่สกอตแม็กโทมิเนมีมูลค่ามหาศาลทั้งในด้านกีฬาและในด้านเศรษฐกิจผมอยากมีนักเตะแบบสกอตแม็กโทมิเนอยู่ในทีมเพราะเขาคือแมนยูไนเต็ดในทุกๆด้านเขาพร้อมที่จะต่อสู้ในทุกนาทีเพื่อแมตช์แมตช์นั้นนั่นคือคุณสมบัติของนักเตะที่ผมต้องการนะครับอันนี้คือสาเหตุที่เขาไม่ขายแม็กทอมิเนออกจากทีมนะครับก็แม็กทอมนะครับก็เพิ่งเป็นฮีโร่นะครับทุกคนทุกคนก็น่าจะรู้กันดีนะครับแต่ถ้าเกิดว่าแม็กทอมไม่เป็นฮีโร่นะครับแน่นอนแม็กทอมเนี่ยก็จะโดนเละเหมือนกันนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าในแมตช์หน้าหน้าเทนฮากจะจัดสรรตำแหน่งให้แม็กทอมอย่างไรและจะให้แม็กทอมนั้นมีโอกาสลงเล่นกับแมนยูมากแค่ไหนนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของสกอตแม็กโทมิเนนะครับที่ตามบทสัมภาษณ์ของฟาบริซิโอโรมาโนในรายการ Daily Briefing นะครับคือเขาได้วิเคราะห์ว่า เดิมที่เนี่ยแมนยูอยากจะขายสกอตแม็กโทมิเนออกจากทีมในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีทีมสามทีมที่สนใจสามทีมนั้นได้แก่ฟูแล่มเวสต์แฮมและบาเยิร์นมิวนิกแต่ทั้งสองสโมสรอย่างฟูแล่มและเวสต์แฮมนั้นได้ยื่นข้อเสนอมาหาแมนยูแล้วแต่แมนยูนั้นก็ปฏิเสธข้อเสนอทั้งสองทีมไปเพราะแมนยูนั้นต้องการจะขายแม็กทอมในราคา สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ในทางกลับกันโทมัสทูเคิลกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกนั้นก็อยากจะเซ็นสัญญากับสกอตแม็กโทมิเน่แต่ทว่าบอร์ดบริหารของบาเยิร์นมิวนิกนั้นไม่อนุมัติในการเซ็นสัญญากับสกอตแม็กโทมิเน่ในราคา สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านปอนด์ทำให้ดีลนี้ไม่เกิดขึ้นทั้งนี้นะครับทางฟาบริซิโอโรมาโนยังได้กล่าวทิ้งท้ายด้วยว่าผลงานที่แม็กทอมได้ทำทิ้งท้ายไว้ล่าสุดเนี่ยที่พาแมนยูชนะเบรนท์ฟอร์ดไปด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นผลงานที่ทำให้ใครได้หลายคนนั้นสนใจนักเตะรายนี้มากขึ้นเพราะว่านักเตะคนนี้ยังอายุน้อยแล้วก็มีพรสวรรค์มากๆและมันจะไม่แปลกใจเลยถ้าในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้จะมีหลายสโมสรยื่นข้อเสนอมาให้เขาพิจารณานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับก็เป็นข่าวของเวนรูนี่นะครับอดีตตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ได้ตกลงแยกทางกับ ดี ซี ยูไนเต็ด ทีมดังในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาแล้วเพราะว่าไม่สามารถพาทีมผ่านเข้ารอบเพย์ออฟได้นะครับซึ่งสื่ออังกฤษนะครับก็คาดการณ์กันว่าทางเวลูนี่เนี่ยอาจจะกลับมาทำงานที่อังกฤษอีกครั้งและอาจจะกลับไปทำงานให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยอาจจะมีบทบาทเป็นผู้ช่วยโค้ชในอะคาเดมี่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนนึกถึงคำพูดของเอริกคันโตนาที่เคยกล่าวว่าคุณสามารถเปลี่ยนเมียเปลี่ยนพรรคการเมืองหรือเปลี่ยนศาสนาได้แต่คุณไม่มีวันเปลี่ยนใจที่จะเชียร์ทีมบอลทีมอื่นได้หรอกนะครับอย่างว่านะครับไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะเราก็จะเชียร์สาวกปีศาจแดงไปด้วยกันนะครับเพราะเราคือสาวกปีศาจแดงนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ